ครับผม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่อ้ายตั้มสไตล์ ชาแนล วันนี้ก็จะพามากินมะไฟ หรือบักไฟบ้านเฮานี่แหละครับ พอดีไปพ้อมาครับผม ซื้อมาพวงละ 30 บาทเด้ แต่บ่รู้ว่าอยู่บ้านเฮานี่พวงเท่าใด ก็สิมากินกับนี่ครับ เพิ่มไอเทมเข้าไปคือกินกับรสดี ครับผมมาลองกินเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด บักไฟบ้านเฮานี่แหละครับ แต่นี่เพิ่นเอิ้นมะไฟว่าซั่นเด้ บ่รู้ว่าอยู่บ้านเฮานี่พวงจักบาทเด้ครับ อยู่นี่ผมซื้อมาพวงละ 30 บาทครับ นี่ครับ มาลองเบิ่งเลยครับ ลองกินกับรสดี กินเปล่าๆก็ได้ กินซื่อๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกินไอ้นี่ให้เบิ่ง ได้อยู่เด้ มันจะเป็นจั่งซี้เด้ ข้างในมันอะ นี่ครับ ตึงตึงตึง สิเป็นหน่วยจั่งซี้ล่ะ หวาน หวานครับ หวาน บางพันธุ์มันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆเด้ ผมจะมาลองกินกับรสดีเบิ่ง เนี่ยผมมีรสดี ผมตัดมาละ จะใช้ได้บ่ รสดีกับมะไฟครับผม มา ลองกันเลย บักไฟนี่แหละครับ พอดีเห็นเพิ่นขายอยู่ข้างทางนะ ก็เลยลองซื้อมาซิมเบิ่ง ผมบ่ได้กินโดนละ มันจะเค็มๆหวานๆเนี่ยครับ ก็แซ่บอยู่ครับ นะครับ เมล็ดเม็ดมันนี่ กินลืดเบิดโลด แถวนี้ก็จะหากินยากแน่ครับ ของแบบนี้ บ่คือบ้านเฮาเด้ หากินง่ายอยู่ มันบักไฟ บักยาว บักหัวข่า จะหากินง่ายอยู่นำบ้าน แต่ทางพี้ก็บ่ค่อยได้พ้อเท่าใดครับ เป็นบางอย่างนี่ครับ มะไฟครับผม หวานอมเปรี้ยวครับ กินเพลินๆดีอยู่ครับ เห็นพวงบักใหญ่หนึ่ง ลูกงามอยู่ครับ นี่ครับ ก็พากันกินพอประมาณนะครับ กินหลายก็จะจูดๆ ซั่นเด้ ผมก็กะบ่กินไอ้เบิดพวงแล้วครับ ย้านคือกันอยู่ กินพอประมาณ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ แต่มันก็หวานด้วยครับ หวานอมเปรี้ยว บ่ถึงกับเปรี้ยวหลาย ก็แซ่บอยู่ครับ ถ้าอยู่นำบ้านเราก็สิหากินง่ายอยู่ ก็สิธรรมดาซั่นเด้ คันอยู่พี้ คันเห็นกันก็จะสิแปลกแหน่ โดนๆเห็นเทื่อนึงจั่งซี้แหม เป็นฤดูมันน่ะ เพิ่นก็สิมีขายอยู่ครับ ก็ผมว่าบ้านเราก็บ่ได้ซื้อกินดอกมั้ง นำบ้านเพิ่นปลูกกันหลายอยู่ ถ้าพี้ก็ต้องหาซื้อกินแล้วถึงจะได้ นี่ครับ ข้างในมีอยู่สามลูกจั่งซี้เด้อครับ นี่ครับ เป็นกลีบ เป็นกลีบนี่มีข้างกลางเนี่ย นะครับ สวยงาม กินครับ อร่อยดี อร่อยดี ครับ ลึดได้เลยเด้อครับเนี่ย เม็ดมันเนี่ย เม็ดบ่ใหญ่ปานใด ถ้าเกิดเป็นเม็ดบักแงวนี่ก็จะลำบากแหน่เด้อครับ เม็ดคอลแลน หรือบักแงวบ้านเฮานะครับ มันก็จะกินลำบากกว่านี้แหน่ ว่าเพิ่มบักแงวกับ เปรี้ยวๆนี่ต้องบักแงวนะครับ บักแงวกับไอ้นั่นนะ ไอ้บักข้อเนาะ ที่ตำปลากับพริกเนี่ยเนาะครับ นี่ก็หากินยากอยู่ ในเมืองอ่ะ บ่คือนำท่งนำท่าบ้านเฮา โรงงานก็บ่ค่อยมีกินแล้ว คันบ่เมือบ้านเอามากินก็บ่ค่อยมีอะครับ เอาละครับ อันนี้ก็ส่ำนี้ก่อนละกัน เพราะว่าคลิปมันสิยาวไปหน้าซั่นเด้ เอาเป็นว่าผมกินให้เบิ่งส่ำนี้แหละ จั่งใดก็พ้อหยังดีๆ เดี๋ยวผมก็เอามาลงให้เบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กันแหน่นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยช่องนี้นะครับ มาพบมาพ้อกันก็คุยกันภาษาบ้านเฮานี่ครับผม ตามสไตล์อ้ายตั้มสไตล์ ชาแนลนะครับ ส่ำนี้กะ มื้อนี้กะพ้อกันส่ำนี้ล่ะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ